นี่ครับ เอาเลยครับยายปัน
อ้าวโอดม่วงกันเนาะ
จัดการเลย ยายปันหิวเข้าละ
ของสอบ อ่ะเหมาะ สุดยอด
ตำมะม่วง
ผักละ เหมาะนะเนาะ
น้องกายไม่ได้กินเดี๋ยว <laughs> อืมสุดยอด นี่ครับอือไปแล้ว อร่อยย่างปิ้งหวานฉ่ำเลย
เหนียวจริง
หอมๆเลยครับ เอายายปัน หยอก
อันนี้เอาไปทดลองเนี่ยพอเด้อเจ้าท่านใดสนใจอะอาหารขึ้นขึ้นเมียงเขานี่นะ
สูตรน้องพะเยา
ขึ้นเมียงพะเยา
สุดยอดสุดยอด
ก่อนจะรับชมคลิปกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม
สวัสดีเจ้า ยายปันจะมาตำส้มแนะนำ ตำส้มมะม่วง มาพอเครื่องปรุงกันเนาะเจ้า มีหอมขาว หอมแดงจีหอมขาวจีหอมแดงจีเจ้า
เอาไปจีไฟนะครับ
จีให้มันหอม นี่ห่าแห้งเอาไปหิง
ถ้าแห้งเอาไปจีไฟเหมือนกันครับเอาไปปิ้ง
เอาไปปิ้งพริกแห้งก็เอาไปหิงไฟอ่อนๆมันจะได้หอม
พริกแห้งกับไปจีครับไฟอ่อนๆนะครับ
นี่กะปิจี
กะปิก็ไปจีไฟครับ
นี่น้ำอ้อย
นี่น้ำอ้อยครับน้ำอ้อย
นี่มะม่วงเจ้ามะม่วงจะเดี๋ยวจะเอามาตำเนาะนี่เป็นมะม่วงมันเจ้านี่มะม่วงส้ม
อ๋อใจสองอย่างนะมะม่วงมันกับมะม่วงส้มนะครับ
อันนี้เป็นผักละอันเนาะผักละผักสะอมนะ
นี่ผักกับนะครับ
ผักกับนี่กับดิบนะเจ้านี่ก็กับดิบหญ้าต้นหมา
หญ้าต้นหมาใครเคยกินหญ้าต้นหมาดิบมั้งครับ
มันแก้อืดแก้เพ้ออย่างนะท้องอืดท้องเพ้ออย่าง
มีสรรพคุณทางยาเนาะ
เป็นยานี่เป็นนั้น
หยอด
ใบตั้ง
นั่นหยอดต้นชูรส
หยอดหยอดต้นชูรส เดี๋ยวกันมาใจวิธีตำเนาะ
ครับผมในห้องมะพอวิธีตำส้มมะม่วงกันเลยครับสูตรยายปันครับ อันดับแรก
ตำห้าแห้งก่อนเจ้า
เอาห้าแห้งเอาป่าแห้งลงไปตำให้ละเอียดนะครับ
ของละเอียดยาก
ครับผมระหว่างที่เขาตำพริก ตำน้ำพริกนะครับ เขามาพอตะหลวย ย่างซี่โครงหมูนะครับ นี่ตะหลวยมักซี่โครงหมูไว้ครับ เออ
ถ่านกำลังจะติด
มักได้ชำดีขนาดเนาะ ทานยังไม่ได้ตะกัดอ่ะ เดี๋ยวรอทานแดงสักกำนะครับ ตะหลวยย่างจีนครับย่างจีนหมูวันนี้
ใส่อันกะปิเนาะ
ตำ
กะปิ
ตำปลาแห้งเสร็จก็ใส่กะปิลงไปเลยครับ
ตอนนี้ก็หอมแดงหอมขาวเนาะนี่นะ
หอมขาวหอมแดง
ตามเข้าไป
ตำอย่างเดียวครับ นี่สูตรภาคเหนือนะครับสูตรพะเยาเนาะ สูตรยายปันครับ
สูตรยายปันใจดีนะ
วันนี้ยายปันนำเสนอตำมะม่วงครับ ย่างซี่โครงหมู
ไปได้กินแล้วก็ติดใจอะเด้อ เยี่ยม อันนี้กับพริกเหล่าเจ้าเจ้าพริก
ต่อไปกับพริกแห้งพริกแห้งจีไฟนะครับ จีไฟอ่อนๆเด้อครับ
จะได้หอมหอม
ใจไฟ ใจไฟแห้งมาได้มันจะไหม้เนาะ
นี่กับกะปิอันอย่างก็น้ำอ้อย
น้ำอ้อย ก็ได้มีน้ำอ้อยกับใจน้ำตาลก็ได้นะครับ แต่จะเพิ่มหม้อนี่มันต้องเป็นน้ำอ้อยครับ
มันจะหอม
พอแล้วก็น้ำอ้อย
พอละ ใช้นักมันมะม่วงแบบพอส้ม
นี่ครับ พริก น้ำพริกตำมะม่วง โอ้นี่
ก็ว่าว่า
เอาเกลือก็
เขียวเอา กันชุดมันเคยหัว อ่าก็ได้ก็อยากเคยคกก็เด้อจะเอาม่วงเขาใส่เจ้าตำคกหินนี่มัน ตำหื้อห้าแห้งเรียกได้เจ้า
เด้อยายปันตำมะม่วงตำมะม่วงใจกำสองคกกันนะ
เด้อเด้อเด้อ เหมาะสุดยอด สุดยอดเลยอ่ะอ๋อก็นี่ เอาผงชูรสเข้าใส่เนาะ ก็นี่ก็รสดี มันเข้ากันกันเนาะ แล้วก็มาซุ สูตรเหนือเขาเจ้า สูตรคนพะเยา
เดี๋ยวเขาเอาไปตำกันนะ
เอาไปตำกำ
เออแจ้มือขยำ
ไปตำกำ
เดี๋ยวกลนๆ เออมันเครื่องถั่วสักกำเนี่ยเขาไปตำซ้ำกันนะครับ
เดี๋ยวไปเอาห้าน้ำก่อนนะ
ลืมของแต่กันเนาะ
อืมห้านะห้าน้ำ
ลืมอย่างบ่ลืมลืม
โอ้ย
ลืมของแต่ก่อนลืมห้าเนี่ยนะมดถ่านะ เพิ่มความนัวครับ เออน้ำลายแตกแล้วครับท่านผู้ชมครับ มาเด้อ เตรียมก็เข้าปากกระป่าไปล้อเด้อครับเดี๋ยวมากินตำส้มมะม่วง ย่างซี่โครงหมูด้วยกันครับ เออน้ำลายแตกแล้วครับ
สูตรขึ้นมา
ยายปันพาแสบครับวันนี้ จะล้ำบ่ล้ำ เดี๋ยวกลับมาพอกันทำกำนอ
สุดยอดนะฝีมือแม่ พอมาเหลืองกัน สุดยอดสุดยอด
นี่ครับแสบนัวแสบนัวครับ ผงชูรสก็ใส่แล้วเนาะ ได้ตีแล้วยังยายปันลองจิ้มเขาเนาะ
สุดยอดเลย
จางยังก็
มาจางเลย
เออเปรี้ยวปากครับเปรี้ยวปากครับปะพอแล้ว จิ้มพอแล้ว อืม
ใส่น้ำอ้อยให้มันน้อยบอก
เขานึ่งกันห่อนเนาะหวานแล้วหวานแล้ว
เอาเลยเหรอ
มาครับพอไปพอตาหลวยย่างจิ้นกันครับ งามครับ ย่างซี่โครงหมูครับหอมๆครับเดี๋ยวกินกับตำมะม่วงด้วยกันครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ซี่โครงหมูซี่โครงหมูย่าง ยายปันพร้อมแล้วยัง ซี่โครงหมูหอม เหรอ
อ้าวปาดกินกันแซ่บๆ
ครับผมสวัสดีครับยันต์ชาแนลครับมาครับมากินตำส้มมะม่วงไปกันครับกินกับยายปันครับวันนี้
สวัสดีเจ้า กดติดตามยิมเด้อจิ้มมะม่วงตำม่วงกันก็หน่อ
มาครับ นี่ครับเอาเลยครับยายปัน
อ้าวโอดม่วงกันเนาะ
จัดการเลย ยายปันหิวเข้าละ
ของสอบ อ่ะมะ สุดยอด
ตำมะม่วง
พักละ เหมาะนะเนาะ
น้องกายไม่ได้กินเดี๋ยว
<laughs>
อืมสุดยอด ถึงกับซี่โครงหมูย่างครับ
อร่อย มาหากินด้วยกันเจ้า กินมาตั้นไข่ให้ <laughs> เหมาะ เหมาะเด็ดขาด
มาบอกมาแล้วครับมาบอกมาแล้วครับ
ลืมลวกพักพักลวกกำลังมาครับ มาเด้อครับ ตำส้มม่วง นี่หยอดต้นชูรสเป็นลวก นี่หยอดตังเอาเป็นลวก
นี่ผักละนะเจ้ากินเนาะผักละกับตำมะม่วงนี่นะ
โอ้โห นี่ครับอือพอแล้ว อร่อยย่างปิ้งหวานฉ่ำเลย
อย่างอิงซิ่ง
หอมๆเลยครับ เอาอย่าปัน หยอก
อันนี้เอาไปทดลองเนี่ยพอเด้อเจ้าท่านใดสนใจอะเอาอาหารขึ้นขึ้นเมียงเนาะนี่นะ
สูตรเมืองพะเยา
ขึ้นเมียงพะเยา
มือมันหย่องครับ หยอดตั้งครับ หยอดตั้งลวก มาเด้อครับตำมะม่วง
นี่หญ้าต้นหมานะเจ้านี่นะ กินให้มันหายกัดหายยุ่ง จอมตัวไม่ใครกินตัวมัน ตั้งก้าวหรอก นี่ยอดชูรสเจ้า กินกับตำส้ม
ครับโอ้ยังไงครับ เออพักล้าซาใจด้วย ยายปันอิ่มแล้วครับกินข้าวน้อยเดียวยายปัน บอกอ้วนดีกว่า นะครับเรามากินกันต่อครับ
อาหารที่หัวไข่บอกมันจะเสีย
ต้องแปลของบุกครับเนี่ยกินกับแม่ การเมืองไทยให้ให้อย่าง การเมืองไทยอะไรเนี่ย ว่าเมืองไทยของเมืองไทย
ยอดตั้งครับ ยอดมันสำปะหลัง
Okay.
ทางภาคเหนือเป็นห้องยอดตั้งนะครับ
เขาดูก็ หลอกนะเขาเป็นขยะหลอกเลยหลอก
มาเด้อครับตำมะม่วงครับหน้าแรงนะครับ สุดยอดครับหน้าห้อน
ได้คือเลย หาจะอุ้มเขาเอาไปแล้ว โอ้ ไปโชว์อยู่ในหลับลูกเอานะ ลูกน้อยหน่อย ได้ไงได้ ได้เอาเนี่ยได้
ตำมะม่วงกับมะ ซี่โครงหมูกับมะ สุดยอด
เขาตั้งเข้า แม่ ตักเลย มันเข้า กินเข้ากินกินกับเข้าบุกนึงกินกับเหล้า เออ เหล้าอยู่ ของก็ได้ได้ก็
Life in a world that keeps changing.
ยี่ พี่นะ
Think that it's progress you're making.
เอากินเขาไปเลย
Copy and paste pretty faces
เขา
all the time. Pictures so perfect we play through. Only cause you set
เมนูลูกทุ่งครับ
Web that you weave got us tangled.
หน้าฮ้อนหน้าแล้งเนี่ยมันต้อง เหมาะขนาดอะเปิง มันเปิง
ไม่นะ มันขึ้นนะมันขึ้นใช่ไหม ขึ้นได้มันขึ้นนะพอมันขึ้น
ถ้าภาษากลางก็มันเหมาะไอ้เนาะ
พอพากันพอมันขึ้น
มันเหมาะสมไอ้เนาะ
มัน
ถ้ากำเมืองกับมันเปิง
ไม่แล้วก็ข้างตัวหันตัวหันตัว See me now, see me now, see now. เออ
Don't need any timeline to prove that this is my life.
I can see it now, see it now, see now.
หมาอยู่เขาว่ามันล้อ
You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now.
นี่กะ มีมันตก มัน หมากะนั่ง
Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your fifteen seconds of fame.
มันเข้ามันมันมันจะตกกลุ่ม
It's your time.
เออเอาพอ
Give me the messy, give me the pain.
เอาจะเอา ตกกลุ่มร้อย
A rose will not grow without the rain.
ตกกลุ่มสี่ร้อย
I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality.
แต่ก่อนเนาะ
Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine.
อ่า มันได้แอร์แปดสิบถุงนี่ ก็สี่ร้อยแล้วเขา
You'll be living your good life.
อ่า มาสุดยอดครับ
Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now.
เอาของ นั้นเอาห้าเลยก็
Don't need any timeline to prove that this is my life.
ถามว่าสี่ร้อย
I can see it now, see it now, see now.
ถูกสี่ร้อย
You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now.
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Best foot forward, don't catch you slipping. Never know the things that you're feeling.
ก็ร้อยยังก็ต้องตา
Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile, walking the lines fine.
อืม เข้าใจ
But I hope one day you'll break through. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now.
อืม
Don't need any timeline to prove that this is my life.
สุดยอดครับ
I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you
มาครับคำสุดท้ายแล้วครับอิ่มแล้ว ครับแน่นจัดครับ
see me now, see me now, see me now.
มับเข้า ให้ อืม
Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.
ให้กับใครมาได้
<coughs>
ทางเขาก็เลย นี่ไงนะ
ครับผมอิ่มเรียบร้อยครับสำหรับยันต์ชาแนลในคลิปนี้ ก็มีเมนูตำส้มมะม่วงกับซี่โครงหมูนะครับ เงินจับครับสุดยอด เดี๋ยวขอจบคลิปเป็นแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวป้ากันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณที่ติดตามยันต์ชาแนลครับกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับขอบคุณครับ
โอ้กิน
อ่าสุดยอดสุดยอด
คลิปจบแล้วกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ยันต์ชาแนลด้วยนะคะ